ผมในฐานะโฆษกพรรครวมพลังประชาชาติไทยนะครับ ก็มีความจำเป็นที่ต้อง แถลงกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมการแถลงข่าวในวันนี้ของพวกเรานะครับ แล้วก็ขอขอบคุณประชาชนที่กำลังรับฟังพวกเราอยู่นะครับ และผมเชื่อว่าหลายท่านกำลังจับตามองการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้อยู่นะครับ วันนี้ที่มาแถลงร่วมกับผมก็จะมีท่านสสสุธาทัศน์เหล่าธรรมทัศน์และก็ท่านสสสุทนจุลใสนะครับ ครับ เมื่อวานได้มีการประชุมร่วมกันระหว่างกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคนะครับ เป็นวาระด่วนเกี่ยวกับเรื่อง การลงมติ ของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ โดยเราได้มีข้อสรุปดังนี้นะครับ การอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ และข้อกล่าวหา ในประเด็นต่างๆ ที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายค้าน ได้ใช้กล่าวหา นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีนั้น ไม่มีน้ำหนักมากพอ โดยเป็นกรณีที่เป็นเชิงประจักษ์2ประเด็นหลักๆด้วยกันนะครับ ซึ่งมีการนำข้อมูล ที่เป็นเท็จ และหลักฐาน ที่เป็นเท็จ มาประกอบการอภิปราย ในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ ที่จะเห็นได้ชัดเจนเลยก็จะมีอยู่2ประเด็นด้วยกันนะครับ คือประเด็นที่1ประเด็นในเรื่องของปฏิบัติการไอทีวี ซึ่งผู้ที่อภิปรายก็ได้ทำการยื่นฟ้องร้องไปแล้วนะครับ ก็ไม่ขอลงในรายละเอียด ทราบว่าพี่ๆสื่อมวลชนก็ทราบดีนะครับ ส่วนในประเด็นที่2ได้มีการนำคลิปวิดีโอเก่า ของการชุมนุมสมัยปี 57 ซึ่งเป็นการชุมนุมต่อต้านพรบ นิรโทษกรรม มาแอบอ้าง ว่าเป็นเหตุการณ์ความรุนแรง ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในทุกวันนี้ การนำหลักฐานเท็จ และข้อมูลเท็จเหล่านี้มาอภิปรายในสภาเพื่อบิดเบือนความจริง ก็จึงทำให้เราพวกเราสรุปได้นะครับว่า ไม่มีน้ำหนักมากพอนะครับ ในประเด็นที่2ตลอดระยะเวลาการอภิปรายที่ผ่านมา นี่ก็เข้าสู่วันที่4ใช่ไหมครับ เข้าสู่วันที่4นะครับ3วันที่ผ่านมาก็จะเห็นได้ชัดเจนครับว่า โดยปกติแล้วธรรมเนียมการอภิปรายนั้นจะเป็นการอภิปราย เรียงรายบุคคลนะครับของตัวท่านนายกรองนายกหรือท่านรัฐมนตรีทุกท่าน ที่อยู่ในรายชื่อแต่ปรากฏว่า ทุกช่วงเวลา จะมีการพุ่งเป้าหลักไปที่ตัวท่านนายกรัฐมนตรี ในทุกประเด็น และก็มักจะเป็นข้อกล่าวหาที่เกี่ยวโยงกับตัวท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งเราทำให้เราเห็นแล้วว่า เป็นการอภิปรายที่ค่อนข้างหลุดประเด็นนะครับ และตัวของท่านนายกรัฐมนตรีและ คณะรัฐมนตรีก็สามารถตอบข้อกังขาและข้อครหา ได้ดีในทุกประเด็นและชัดเจน 3. ประเด็นนี้ขอ เน้นหลักเลยนะครับท่ามกลางกระแสข่าวที่ได้เกิดปรากฏการณ์ ว่ามีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ของฝ่ายนิติบัญญัติ บางท่าน ได้เปิดประตู รับอำนาจเงินมาบั่นทอนความศักดิ์สิทธิ์ ของระบอบประชาธิปไตย เพื่อใช้ในกรณีล้มรัฐบาล ซึ่งถ้าหากเรื่องนี้มีมูลและเป็นความจริง การกระทำดังกล่าว เป็นสิ่งที่ขัดต่อหลักการของพรรครวมพลังประชาชาติไทย โดยตรง เนื่องจากเรามีเจตนาและเจตจำนงที่ต้องการเป็นพรรคการเมืองของประชาชน ตามที่ได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ อำนาจอธิปไตยนั้นเป็นของปวงชนชาวไทย ถ้าเกิดเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นจริง เราไม่สามารถยอมได้ครับ เพราะฉะนั้นข้อสรุปก็เป็นดังนี้ครับ พรรครวมพลังประชาชาติไทยมีความเห็นพ้องต้องกัน ในบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านของพรรค 5 เสียงของเรานั้น จะลงมติ ไว้วางใจ ให้ท่านนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีทุกท่านที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจในรอบนี้ รวมถึงขอเป็นกำลังใจ ให้ท่านนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีทุกท่าน สู้ต่อไปในการนำพาประเทศผ่านวิกฤตที่พวกเรากำลังเผชิญอยู่ต่างๆนานาในทุกวันนี้ไปพร้อมกัน ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ